พี่น้องบวนเดียวอันนี้เพียงเลยมือมือมือเฮ้ยอ้ยดิโต้ขาขาขาพี่น้องเนี่ยนี่อันนี้หอยหอยจุกบ่เอาเนาะบุบบมันจับตั้งคางมันหล่นลงในผู้แถวนอกะผมป้อทั้งนี้ว่โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเป็นสุขสุขคนเด้อมาพบพ่อกับน้องลาตีเด้อพี่น้องพบพ่อ เอนี่เนาสะ,ะส่วงอ่าเขาเศร้าเห็นล้พี่นอ้องบรรยากาศกะแดดยังไม่ทันออกซำเนาะเอนี้มาย่ามเบึงหอยพี่นอ้องเพราะว่าอันมาใส่ไหวแต่อ่ามอวานนี่เนาะส่วงแรงๆเป็นปะมนีก่การมาเบิงพี่นอ้องพวาไอ้เก่งเป็นเคยเหตอยุบ้านเนาะทางนี้กะคือเห็นทั้นหลาพี่นอ้องมันกะบ,บังคอยมีบันไดแต่ว่าจาหากระพอได้กินอยู่คิดยากพี่นอ้องเอ้ยแถวหาดนี้ยเพิดจะมีค้าเหูดอกแต่อยากลองหาเองเบืองเนาะ ก็เลยว่าอันซีมายามเบิ่งยามเศร้านี่แหละแต่ว่าเขาสี่หายไอเก่งเหมืนเป็นคนยามเนาะเพราะว่าน้องมตีบอกเคยยามแต่ยามันหล่นลุ้งยุ่งๆเลยเขาบอกโ้โหเอวเอาส่ะีหายเพิ่นเก็บเบิ่งก่อนเนาะมีบอกโดยพี่น้องไปเบิ่งทางไอเก่งเพิ่นอันเก็บเบิ่งก่อนเนาะเาะเป็นอะไรนะปลาติโตมันกินเบิร์อะไรบ่จักเป็นละทางเนาะจักมีอยู่นะมีบ่ะมือเดียวกินให้เบิ่งเนาะโอเค ใส่ในผุเอือเขาก็อยากเก็บบ้าพี่น้องได้อยู่เด้อเออืมเบิดเลยอันเลาะเขาเบิดเลยเนาะยังหน่อยเดียวนึ่งกิ่วไปเบิดเลยกินงเบ็ดแหละอืมมันอยู่ทางรูมเนาะอ๋อน้องบ่อนเดียวอันนี้โอ้ยเก่งเลยมึงมึงมึงเอ้ยโอ้ยจิ๊บขาขาขาขิดว่าอันมีคนเอาเบ็ดเลยนะพี่น้องทางบ้านนะครับพันว่าแบบ ใครเห็นกะเอาค่ะนะมันก็บอคืออยู่ทางเขาตามกรอบแล้วเห็ดปลาเขกอีนดี้บอนเดียวเนาะเน่ยบบยากอันบัยากอันฮาก้านเด้อพี่น้องหมดเลยหมดเลยตัวนี้ก็จะว่ามีเนาะคนเอาใบมันมาล่อพี่น้องเมื่อวานนี่ใบมันตอนแรงๆค่ะนะแต่ว่าโอ้โหสิกินเลยบ่เนาะทั้งคู่แหละถ้าในเปลือกจะกิน โอ้ยต้มๆกรอบแล้วโอเคได้แล้วได้แล้วเดี๋ยวพอต้มเลยอาพี่น้องมายามตอนเช้าก็ได้อยู่ทั้กระเอิญมายามอะลรเนาะแล้วจะอยู่กินเบิร์ดแล้วมันจะอยู่แถววังขางอะไรนล่โมแมนใส่รอบเดินพี่น้องเขาเอาใบมันมานั่นเอาเนาะเม็ดเม็ดถ่าวแล้วหัวฝันแล้วหัวว่ามายามหอยมาย่าเม็ดก็คืออย่าว่ามายามหอยเป็นเพื่นนะเาเคยใส่เลยเคุณโมโหเอ๊ะแล้วจะดูแลแถวดิ้งยังอือขค่อันนี้ทั้งนี้เก็จะยังอยังบอ เป็นฮันเคยหาเนาะเฮาเน,น,นยันเอาบัวได้พี่น้งนองก็เลยว่าอันโวมาถ่ายใหม่ก็มีอย่างยำทานกินะบรรัวได้อเออมาเบิอนนอ่ร์นเนละคือไม่ได้บวเกินคือแหละยันบริการอ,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 อืนทัทง้งทังเออปลาบลาโดดนะ<อ>กบเนาะอตอนนี้ก็ยังเศร้าอยู่พี่น้องาหาบงเลยบ่มีอโหลดคนเลยสิเงียบเนี่ยก็เลยร้ายเต๋อแล้วคนเดียวนี่ยเมืน เลยลายเต็มเนะาะสวยเลยกาเสียงรถด,ดังเนะาะเาเลยมาแต่เศร้าๆเลยอพอหนึ่งก็ยันหอยหลุนมันยังบ่ทันหนาวมีบ่บน่นมีบ่นบ่ไดเออพอได้เก็บยุบ่มีได้อืมไดายุเนาะบ่นได้ที่มันบ่หนาวขักขน,พนกะพี่น้องว่าอลไรกันไดเก็บยุบสามมีก็ได้พิงงมเอาอยู่พื้นน้ะบ่นหอยมีกับ,บกมีบ่นบ่มีแยนว่าขักไอ่ น้ำก็เริ่มบกแล้วพี่น้องได้ได้ตัวทำมาอย่างงมหามาบ่นมาโลดจนแถวไปมาหางเาเวลามันกินหญ้าแล้วอยู่ใกล้แถวนี้เลยนี่ใช่ต้นไม้เธอต้นหญ้าแถวใกล้นี่มาแถวไปมันก็ยังเห็นคือเก้าวของมันใกล้มันมันมันลงมาคือเก้าเนาะออื กินแล้ยังพากำไ่เนาะอยากกินทางน้องนาตีพัดอยากกินพี่น้องตอนตอนแรกว่ะแม่นไหร่ปยางไปเบิ่งบนอันใหม่ยังงงอันใหม่ก็มี่อยู่ห่านก็นมอีอยู่ดอกผึ่งคายแต่ว่าก็บบคือบกขักแบบคือเฮาหาหั่นะเลยว่ามาใส่เอาเอมอ,าอ,อมันยังบ่ทันกินเนาะมันใบมันยังเขี้อายอยู่ นี่กบลาญะปะแลมเพิ่นกวนมันออกพี่น้องใบมันล้าให้ลายเพลยเอามาใส่มันเป็นอันใหม่มีลยมันกับเข่าอยู่เนาะพอใบมันท่านี่เนาใบมันเน่าวผู้ใพี่น้องมันจังสิกินน้าก็ใส่กินแล้วก็เปื่อยตื่นสาวมากโบเห็นจักหน่วยจ้ะไอ้หล่อบิ่งตะจางมันเท่านายยังไม่ป้าน้ำนี่กับป้าหลายแท้เนาปะปะปะพพี่น้องเลยฝนตกเลียนมือเลยเด้อ ตัวนี้ยังเขียวแทะมีบ่ตัวใหม่แด็ะเออจะไปหาตัวเก่าปะตัวใหม่ลาเออก็พี่น้องลายเติบด้ยนี่ไปทีตัวลงมาแป๊บเดียวบมนเห็นลงมาแป๊บเดียวไม่เน

ไปมันไปเบิ 1941, ่งทางใหม่ก่อนเนาะลงหน้าหั่มนำกัดฮึขึ้นอยากหลอกหาจนเบิดเนาะได้บอกเพิ่นใส่อลไรกระเจ็บเล็กหน่อยลองดูโอ้มันกระไล่หน่อยอยู่ได้เดินมาหอยังเกาะนี่มาโคกเดี๋ยวหากระใส่ใหม่ด้วยนี่ปลาติโตพี่น้องบนหากระใส่ใหม่ได้เลยหอดิบหน่อยหัวจะป่า มานมานอยู่พี่นอ้องมันก็ะสับนี่แหละเนาะบแม่นมยามฝนส่วงยมฝนใครได้บรรยากาศเนาะยามแรลนีว่าการก็บาได้พี่น้องก็หลาอยูนะ่นี่าจุบบออมเฮ้ยดุย่ะก็ใส่ได้เลยแมนอัอนอ้อมเลือแกงนะพี่น้องแซบพิกลองไว้เนาะแมนตามกินกับมังหงเนาะเอามาพิดตามมังหงกจับไปันก็มาเีกไม่คิใช ทางไดทังนี่บ่จะใส่ไว้ทังนี้เนาะมือวานอืมันยังเคี้ยวเขียวอยู่ดีก็ใหม่เนาะอืมเอาเลยมีลงมีหลุมมจ้ะวน้เข้าซหน่วยกับพ่อแล้วกใหม่เานี่้าเขามาเก็บนี่เขามาเล่อบึงนงม่เห็นเลยกระมึงอ่ะน่มเนอย ได้ย okay. mm ุนี่มเพิ่มไปเวียกลยพี่น้องไปเบียกไปกันแล้วเออเา่ยเหรอเนนีทาข้างอย่างเขาีทางย่างเขาเลยอือุนกบโมี่เงว่าหวยมาเองมันมีบอกว่าติโตผี่น้องเมืองเมือง ได้อยู่ได้อยู่ยทางลุมหูบจักทางลุมกันมั้ยเบืงบ้งเบิง้งเบื้งลายกันแดดมออันออกเปนหจักเมันบ่นี่ได้อยู่เนาะลายหน่วยอยู่ดิขาาวันนี้หลายเต่าแล้วพี่น้องยังทางเทิงอยู่เนาะ<ม>ทางเทิงกันยังหลายอยู่เมนเทือกเทิงยังหลายอยู่เอายาไปทางนี้ก่อนเยึดซีบ,บนวลน,น้อย,อยอนี่แหละบนรยายนวลน้อยอ่ะ bộ ừ, ăn gì đó, rửa bớt, luồng bớt đã lại gì đó, <cười> <cười> oh, <cười> ơi, à, mình, mình, mình này, là thư okay. Mi, <laughs> à, à, nó. Cương, mi, ừ, bảo ok, thân thằng này dạng nó, <laughs> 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 เก็บหอยเด้อพี่น้องเลยเก็บหอยตำอันนี้น้ำเอาลงลุมก็ได้ตัวแดมันยังบนเอาค่ะอืมนั่นเล็กกบกบขาเอิ่นที่บ้านกบเขวัญอิ่นแล้วกบผักเพื่ออืมกบผักเพื่อกบผักเพื่อบนิณีนะนีว่าอยู่พี่ก็มีเนาะมีพียงแคแหงหลายปีหลายอยู่ <laughs> อยู่บ้านเพิ่นจังตั้งสื่อว่ากบผักเพื่อมันมีต้นนี้เลยค่ะไม่กัน อยู่บ้านนี่คือการไหนคนตั้งขึ้นว่าบัานดงนาค้ำพี่น้องมันมีดงเป็นดงเป็นป่าฮะนะและ้วกะ็มีน้ำคํำน้ำอยู่ลุม่มผูกอ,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 อืมาาอโอเคนางนี่ก็ได้กบกินน,น,โกน,นโดดเลยกินน,กน,นี่นโอ้อนอนนอคนไปยามมึงทางนั้นเลยพี่น้องได้เยอะบ่เออ ยังสีขึ้นทีเบิ่งทั้งเทิงอยู่เนาะยังลายอยู่แถวเทิงหมดแหละพี่น้องแมนลาย่บปาไปเบิ่งกันด้วใสๆนี่มะนี่มันลดดิ้งอ่ะสีเลือกตัวนี้มันหน่อยหน่อยผลตัวหน่อยกะเอาหอยอันอื่นบวหอยอันอื่นผลเลยพี่น้องเนี่ยนี่อันนี้หอยหอยจุกบอาเนาะบวชเสียมันขมบวชตัวหน่อยกะอ๋อเนาะเพราะว่าเอาไว้ให้ใหญ่จังจังเอาจุอล กำหนหน่อยอ๋อคือเกาปาเพ็บพันอืม่าตัวงามๆแหละวอันนี้กับเอาออกซะเนาะ่นเลือกเอาลายๆอยู่โอเคทำนี่แหละโอเคเลือดลายไๆเป็บเดียวเนาะกำหนูน้ำตาลเป็บเดียวยังได้ลายดิเบิ่งเแ่วนี้กำเพิ่มอีกตัวนวดดินทีเพาะเสมามักอยู่แถวลุ่มๆนี่เนาะแมพาพี่น้องสอน Lạc tiếp lên điện cái Ngay nha yên. Oh, hello, oh, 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 oh. nàng là đẹp. I đây nàng nèo. Hang niệm ba. Ngay nàng yêu. Ba. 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 เเเอออาาไปลืกมันจะอยู่ในใบที่เฮาไปหล่ออะไรพี่น้องสีขาวในในเลยและบางอันก็มันลงหลุมไม่เลยพี่จ๊ะสายนี้เนาะแม่นไช่นี่แหละเบือกเอาเนาะบอกสิเบือกก่อนเพราะว่าตัวนด้มันน้อยทางกระป๋อยมันออกบ่าเนี่ยหออกทักขาหอยจุบเอาเออมันมีกี่พื้นตัวนี้มันหางยะหอยจุบนี่กะอันเห็นเพลนอ่อมเลย เอาผัดโมขอยหมักเข่าเบสต์กูฮอืมม <c oughs> ันเสียบพี่น้องใส่ลาบเทาก็ได้อืมกับปูก็มีถ้ทาทำมากลางกลางคืนนะใช่ไหมครับปูถ้าปูข่าออได้กลางคืนแม่นเลยทำบุญมันยามเนาะทำมายามอีกมีแรงได้อยู่ไปทางไปเบิ่งทางนี้ก่อนบาบนี้ทางทีเนาะพี่นอ้นองพักขยันงามงามอ๋อ้มีตัวทั้งข้างหน้าก็มีแล้วกรับี้

เห็นบ่จับเอาแถวพื้นนะงมมึงแล้วเรียมีอยู่ทางในพ่อเอ้ามันยังไงไงวะอาลงคือเก่ากว่าลงหางมบึงแถวพื้นแหละงมบึงไกลๆได้แถวพื้นก็ได้มีอยู่มีอยู่งมมึงจากบริเวณแถวต้นไม้ไกลๆกลางเว้นนะครต้องหาเนาะนี่เห็นบ่คือกลางคืนกระปูกระปูกระปูก็มีงมหากระปูเขา ซาแต่เก่าไปหานะกระปูน่ะคือหนึ่งนั่นได้สามสิโลคนละมันมาเข่าอันนี้เลยเข่าอันโลขายเนี่ยกินเนี่ยเอาลงคือเก่าเนาะลงคือเก่ามาหน่อยหน่อยหน่วยเติมได้เท่าไหร่แตงกุนด้วยน่ะไม่ใช่เออแต่ดีกว่าเฮาอันนั้นเนาะดีกว่าเฮาย่างหาจนเมื่อยคนละเหมนไปรุดทั้งนั้นแหละถ้าเนาหานี่โอ้ ป่านาแนนี้เนาะอะไรสิมีย่างไปนี่เลยน่ามันลือแถวนี้ยเราไปเห็นหอยเห็นบ่ทางนาบ่เดี่ยสึงจะลงนะเห็นบ่มีบ่งมมึงด้วยน่าวเล้วมันทางบ่เหอยหอยทางขางง้มมึงด้วย ก็ได้เก็บอยู่อๆๆ่ะมืออมอ้อมไกลๆตามต้นไม้มือใหม่เด้มือใหม่ถ้าห <c oughs> ้ามายาม่ำหรือห้าสิเบิง่งไป็นในใบอันนี้แหละจะแท้ยู่ลู้เ้าบ่อเคยหาแบบนี้ไม่หูแล้วพี่น้องใเนาะปุ๊ีมัน,นมันอ,อย่าจับแหละกระปุกกระปุกคบมือ มันยามันยาจับเีง่อาแล้วมันมันกลางเวรแหละมันซีหูนะมันก็เลยลงไปอยู่พื้นขับขามมากเกล่มอยู่คือเก่าเมื่อแล้วโอเคได้หลายอยู่ดีใ่เอาลงไม่เหนื่อนะปลาไบโบโบอันนั้นกะบมันยามกับปลาไวใอหอยกินแมนไปเลย นี่บ่เก็บหาเก็บซิบไปแล้วน้ใสๆเนาะมีอยู่มันมันกินจนเหี่ยนแถวต้นไม้ข้างๆฮาเลยเออมันยากแถวต้นไม้บ่แน่นมอะไะมีหงเพราบบมันกับายเนะนรอืันไลอดหน่ ไปหาสอนเสือทีเห็นเนาะบบมีสอนจุมเสอนกับบมีมันป่าหกอะลรไงต้นไม้ขึ้นเี่ท้าลอเอากรนะเดเนาะอันนี้ชห,ยหอยจุเอาเนาะบเอาหอยจุอยน่อยฮะเป็นเรลืองเอาโอเควไหนน้ไป่ใส่กินพุ่นแหละตอนเศร้าๆต้นอนะาจ้าน่ะเห็นมีบ่ว้าพี่น้อง มปนจับต้นเนี่อื่นเนาะอออนนนหอยลายอยู่ไหน,นพอลงไปหนังน,ะน่านาี่นก็ลแล้วแล้วทหไมันเผ่นานสามสี่หน่วยก็พอแล้ว ่ถึอบนถึอบนลายเนาะคือกี้นี่ใบยางหอดสามสี่สิบหน่วยเห็นบ่าลายเนาะไมาโดนไป่ข้างนในเออข้างนในก็มีเนาะมีมีใส่มาหอดแต่สองสามอันนี่ก็เบิดแล้วตัวใหม่ตุ๊กตุ๊กเก่าไหมลายบ่กกระปูก็มีบุงยามเอากระปูเลยป้าบุ้งเนี่ยป้ากระปูมีมันหล่นลงแล้วมันหล่นลงหลุมเนาะอย่าง มีนพื้นทัล้นี้ำใหญ่หลวป้าพี่น้องเบิ้งเบิงเบ้งมันจัตังข้างมันหล่นลงในผูแถนอนปปทังนี้บะมันออกนอกอันี้ก็มีเลยผู้แถนอนก็มีแต่มันหล่นลงผูโอเคใส่อันนี้ก่อนเนาะอย่ามันเหี่ยนะเลือกเอาเลือกอ่มันขาวในใบอะไงมันกิน พอดีเบิดเล่นอีก่งยใหญ่จ็หล่นลงหงมมปเลยจะมาเมื่อแรงยังมีคือเก่าได้มันอยู่แถวข้างขางใจมันหนาวเนาะมันอยู่แถวข้างขางจาหอยอ่ะมันอยู่อ้อมอ้อมเอาเอาบอกไม่เคยเก็บนะสี่น้องแต่จะเก็บลองเบิร์เลือกหอยเด้อยหอยจุบหอยจุบเอาเนาะเขาเก็บไปเล้วไปเนยเราเก็บกันไปเลยไปนลย เอาเลยโนอะเาออกล่ะบ่หัวเนี่ยออกเลยตล้ทางเนี่ยงทางหน้าคนแล้วปัดหอยบ่อันนี้บื้งู่นี่นเรลวคือว่าเห็นหอยกินนี่ลงแหละ เขาหยางกวนมากะลงเลยแปลว่ามันกระปะลงเลยเขาหยางถึงน้ำนะน่าหันกับมีน้ำจ้อนะมีบอกคุสิด้เก็บเาบงดูอันรอเบิดเลยบึงเอามายิงมึงดูอันรอนะมีเรียนตะกลาง ที่ไม้วา,างเก่าก็ได้เดี๋ยวมันมาอีกแถวต้นไม้อ้อมๆ้อมจะลองจับมึงหน่อยมีอยู่ไดใบไม้จนเบิดแล้วมันต้องมีอยู่แล้วมันอยู่แถวคางๆาะรมัมมออนอยู่ลุมนั่นเ่หอนลนี่ะหงหมกไกไกมันดว้วยบ่มีกับพ่อแลละ มาลงแล้วก um. ็ไปเสียดายไปไปแล้วเอาลงไว้ของเก่ามมันมีกลิ่นอยู่มันมากขึ้เก่าอยู่ดอกเป็นซีเวิร์ตมากมาเลยเป็นเท้าบ่มีแนวกินคนละมันได้กลิ่นพะคะแนนแดงไดดนี่นี่นี่ยกำลังขึ้นใหม่เลยทีนึงจะงามๆเนาะ เลยเบิร์สำนี่ละอันใส่เก่านะมีแต่อันใหม่เป็นนี่มีบ่ปีนเบิงป้านจะปนใหญ่น้ะมอยู่แ่ใบหญ่เปนไรเออผ่พื้นเบิ้งด้วยมันอยางบมเยดมขาในลาีอยู่ในเลยนะผม่นี่บอกว่ามีแต่้าสิลงเยหลงเนาะงเบิ้ง ก็ได้เก็บอยู่ลายอยู่ใดหายากแล้วสิไปเก็บเป็นกรอบบาดเดียวอย่างให้เป็นบอล่นเอาเก็บบิดเก็บกลางกนขึ้นะว่าได้ก็ยังบ่ได้สำนี้ได้ เก่าเคยมากานอยู่พี่น้องเต้บอคอยเห็นหงม้ามากเก่มันบ่เห็นเนาะถึงเฮาสิมาก้านมันบ่อยากมีสิมาถ่ายคลิปถ่ายอย่างน้ำกระบ่เห็นกลางคืนนี่อันนี้แหละมากลางเวรเลยอันนี้ป้าถูกไร้เตือพี่น้องเอ้ยจะไปเสดไปไว้เนาะไปข้างหน้าก็มีอยู่มันครับอันใหม่อันใหม่จับบ่ ปีดเบิงตัวใหม่เนาะยามไปเบิงโบรบบาณเนาะนยังบ่มีทางเข่าเหมืนะะม่นกันเลยก็นั่นบัตรเปื่อยนี่มีสามหน่วยยังเนาะเอาลงไว้เนาะลงไว้คือเกาหากระลงวางหนึ่งนี้มันก็บบ่มีแหละอู้ตัวนั้นนะตัวนั้นจ,จะไปมันจะมียันแต่มันบ่มี มีกับปลาไว้มือหนาพอนแล้วหากระใส่สำนีกับพอกินแหละเนาะดูสำนีกับพอกินอยู่เด้อมีเด้ข่าวใหม่สำนีกับพอแล้วใหญ่หน่อยรวมกันเด้อพี่น้องกรจักโลเนาะกระชีจักโลปีกหน่อยใหญ่ๆมวนอีลีผาเพไปบุญยางไปนังพุนปะ แม่ทักขันยงนมีแถวนี้เต็มเย่ทักขนยงอย่นักอย่คอยเอามาถิ่มไว้เมื่อคืนนี่นี่นนตะลัวขำเทายางมาเอามาถิ่มไว้น่ากับขาวนี่ปาว่านี่หรอฮะบ่มันยงกับปลาให้มันกิน นี่พยายามเบิ่งนี่ปะเอาหากระใสได้ขาตัวแดงมันโมใหญ่ อยู่แต่ตัวน้อยเลยหัวหนมัจ้านนจบนอื่นนั่นเนาะง่วงมากขึก้าวุ่นไปกำผลถี่มาเอาตัวนี้อีกเห็นอลไรอยากยามเบิดได้ถือว่าถือ,ถอ,<พ>อว่าจ้า<อ>เพรา้ว่ามันทำไม่เมื่ออื่นนี่ยันเต็มอยู่แล้วเหมือนอื่น,นหนาวขนาดนั้นห ยังเต่าไปพุ่นนั่นแหละแมนคอยไปยามเองก็ได้ถุงพุ่นนะหน่วยใหญ่เต่านำพี่น้องเนาะอันสุดท้าย,<ะ>ยตีตัวหหน่วย,ย,ยมากใหญ่เลาะหาเก็บพี่น้องตั้งแต่เทิงจนหอดอันหลุมเนาะแต่หลุมหอดเทิงมาเบิ่งหอยก่อนเด้อพี่น้องถูกทางหอยทางกระปูนาเนาะแม่รวมกันเลยบุกหลางส่งเสือเลยสีเทากับสิเมื่อไแล้วบาทนี่สวยเลยได้สองสามโลเลยค่ะ สามโลม่ first, มันละลายน mm. ึ่มเนาะนี่ตอนที่กินพี่น้องพอกินแล้วซ้ำนี่กะเตินกระทงแล้วเตินกระทะได้ลายเติบมายามหอยยามเศร้าพี่น้องตอนแรกกรบโบขีดว่าสีได้แบบนี้เนาะเพราะว่าข้าวเราเคยใส่ล้างก่อนก็ได้แล้วว่าไปยามหอยแล้วก็หัวแหละเอาพี่น้องเลยมีแต่ว่าข้าวกระซิ่คอโจ๊กคลิปแล้วแบบนี้กะให้เพื่อนล้างหอยก่อนเนาะได้ลายเติบพอกินแล้วซ้ำนี่กะเหลือกินแมน อันต้มกินกับตาม,มังหุงหรือว่อ๋อ,อมกินกับแซบเนาะขนล่างก่อนให้มันสะอาดโดยมิจตวาคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องค่ะพบพอคลิปหนาเด้อโดยคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อขอกล่าคำว,ว่าสบายดีสบายดี